ท่านหวงหลิน พวกเราล่อหลีซ่งเทียนมาให้ท่านแล้ว ท่านช่วยปล่อยพวกเราไปได้หรือไม่ หวงหลิน ข้าว่าท่านรีบฆ่าหลีซ่งเทียนดีกว่า แล้วท่านจะได้เป็นพันธมิตรกับราชวังซื่อถูของพวกเรา แต่ตอนนี้พวกเราจับหลีซ่งเทียนให้ท่านได้แล้ว พวกเราไปได้แล้วใช่ไหม จะให้ข้าปล่อยพวกเจ้าไปงั้นเหรอ ใครจะปล่อยไปล่ะ ข้าจะใช้พวกเจ้าเป็นเหยื่อล่ออีกสักหน่อย แต่พวกเจ้าก็พูดถูก รอจนกว่าข้าจะได้หินเลือดมากพอแล้ว ข้าจะพิจารณาพวกเจ้าอีกครั้ง เจ้าคือลีซ่งเทียนงั้นเหรอ เจ้ารู้หรือไม่ว่ามีคนมากมายแค่ไหนที่อยากจะฆ่าเจ้า แต่เจ้าดันถูกความฉลาดของข้าจับได้ซะก่อน ใช่ เจ้าฉลาดมากจริงๆ หืม เจ้าไม่ได้บาดเจ็บอยู่งั้นเหรอ ฆ่ามันซะ ในที่สุดข้าก็ได้ออกมาสักที ช่วงนี้ข้าเหงามากเลยนะ ให้ตายเถอะ ลีซ่งเทียน เจ้านี่มันตายยากจริงๆ หืม นี่มันอะไรกัน เจ้าไปตายซะ เจ้าพูดบ้าอะไรของเจ้ากัน ข้าคือคนที่อยู่ลำดับที่ 6ของรายชื่อเทียนกัง คนอย่างข้าจะมาตายเพราะเจ้าเนี่ยนะ หา หวงหลินตายแล้ว นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน ความแข็งแกร่งของหลี่ซ่งเทียน มันไม่เหมือนกับข่าวลือเลย หนี ไปหยุดพวกเขาซะ มานี่พวกเจ้าจะไปไหน อย่า อย่าฆ่าข้า ไว้ชีวิตข้าเถอะ ถึงตาเจ้าแล้ว อย่าฆ่าข้าเลย ข้าจะบอกความลับให้เจ้าฟัง หืม ถ้ามันมีค่าพอ ข้าก็จะไว้ชีวิตเจ้า สามอันดับแรกในการจัดอันดับ พวกเขาได้รวบรวมกลุ่มคนที่มีความแข็งแกร่งที่รู้จักกันในชื่อสามราชา พวกเขาได้รวมตัวกันเพื่อวางแผนที่จะทำลายผู้คนทั้งหมดที่นี้ แล้วก็ไปเอามรดกของจักรพรรดิหมิง แล้วสามอันดับแรกในรายชื่อเทียนกัง ความแข็งแกร่งของพวกเขาอยู่ระดับไหนงั้นเหรอ อย่างน้อยๆก็ขั้นที่ 5ของอาณาจักรแห่งโชคชะตา และความแข็งแกร่งของพวกเขาค่อนข้างน่ากลัว หลี่ซ่งเทียน ข้าบอกเจ้าไปหมดแล้ว ตอนนี้เจ้าก็รีบปล่อยข้ากลับไปได้แล้ว ขอโทษด้วย แต่คราวนี้มันไม่มีค่ามากพอสำหรับข้า สามราชางั้นเหรอ แถมอยู่ระดับ 5ของอาณาจักรแห่งโชคชะตาด้วย ถึงข้าจะใช้หน้ากากผีเข้าครอบงำ แต่ก็อาจจะสู้ไม่ได้ อย่างน้อยตอนนี้ข้าก็สามารถปกป้องตัวเองได้แล้ว หลี่ซ่งเทียนเจ้าเป็นยังไงบ้าง เจ้าหมาสองตัวนี่ไม่สามารถเปลี่ยนได้จริงๆ นิสัยของพวกเจ้ามันแย่กว่าที่ข้าคิดไว้ซะอีก ถ้าเกิดว่ามีศิษย์จากสำนักชิงโจวมาที่นี้ มันจะมีคนกี่คนที่เข้าร่วมกับหวงหลิน และอีกกี่คนที่จะกลายเป็นเหยื่อและถูกฆ่า หลี่ซ่งเทียนช่วยข้าด้วย พวกเราถูกบังคับ ถ้าพวกเราไม่ทำหวงหลินก็จะฆ่าพวกเรา ตอบข้า 11 คน พวกเราล่อมันมาและฆ่าไป 11 คนแล้ว หลี่ซ่งเทียนอย่าฆ่าพวกเราเลย เราจะเป็นม้าเป็นวัวให้กับเจ้า หรือทำสิ่งต่างๆเพื่อเจ้า และช่วยให้เจ้าได้รับหินเลือดอีกด้วย ใช่ๆๆคนพวกนั้นตายไปแล้ว ยังไงก็ไม่มีอะไรต้องเสีย เราสามารถดักจับคนอื่นๆให้เจ้าได้ เพื่อให้เจ้าได้รับหินเลือดเพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งของเจ้า ดูเหมือนว่าหินเลือดพวกนี้จะมีค่าสำหรับพวกเจ้ามากเลยสินะ ข้าคงประเมินมันต่ำเกินไป ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหินเลือดพวกนี้มันจะเปลี่ยนให้พวกเจ้ากลายเป็นแบบนี้ หลี่ซ่งเทียน ความแข็งแกร่งของเจ้าเพิ่มขึ้นอย่างมาก มันก็เป็นเพราะหินเลือดไม่ใช่หรือไง หลี่ซ่งเทียน นี่คือความจริง เราจะร่วมมือกับเจ้าเพื่อหลอกศิษย์คนอื่นๆ และเจ้าจะต้องยกโทษให้เรา นี่คือข้อตกลงที่เหมาะสม เดรัจฉาน คนพวกนั้นก็เป็นศิษย์ในสำนักเดียวกันกับเจ้า พวกเจ้ามันชั่วช้า พวกเจ้าไม่ใช่มนุษย์แล้ว หลี่ซ่งเทียน เจ้าไร้เดียงสามากเกินไป สถานการณ์ในตอนนี้ ตายซะ ครั้งนี้ข้าดูดซับหินเลือด5ก้อน และพวกมันก็มีพลังอยู่ระดับ4ของอาณาจักรไคหยวน ไม่น่าแปลกใจเลยจริงๆ ที่มีบางคนบอกข้าว่าขั้นที่4กับขั้นที่5ของระดับอาณาจักรไคหยวน เป็นขั้นเล็กๆ แต่ยากที่จะทะลวง แม้แต่บางคนก็ยังติดอยู่ระดับนี้มาตลอดชีวิต ช่วยด้วย มีคนขอความช่วยเหลือแถมยังเป็นผู้หญิงอีกด้วย หลินซุนเอ๋องั้นเหรอ และอีกสามคนนั้นเป็นใครกัน คนพวกนั้นไม่ใช่คนดี งั้นข้าขอดูอะไรสนุกๆก่อนเถอะ อย่าฆ่าข้าเลย จะให้ข้าทำอะไรก็ได้ เจ้าจะมาร้องไห้ทำไมกันฮะ อย่าร้องไห้นะ เจ้ารู้ไหมว่ามันเสียเกียรตินะ ได้ตกลง เจ้าคลานมาเดี๋ยวนี้ คุกเข่าแทบเท้าข้าและรับใช้ข้าให้ดี แล้วข้าจะไม่ฆ่าเจ้า สวะเอ๋ย ศิษย์ของนักบุญแห่งดาบช่างไร้มารยาทและไร้ยางอายซะจริง ฮ่าฮ่าฮ่า น้องหลินซุนเอ๋อ เจ้าจะหยิ่งผยองไปถึงไหนกัน พวกเจ้าไม่รู้หรอกว่าสถานการณ์ในตอนนี้ของภูเขาเทพโลหิตมันเป็นยังไง คนที่แข็งแกร่งสามารถกำหนดได้ทุกสิ่ง เร็วเข้า ความอดทนของข้ามีจำกัด ไม่เช่นนั้นข้าจะฆ่าเจ้าทันทีและทำให้เจ้ากลายเป็นหินเลือด หยุดซะ เจ้าควรจะลุกขึ้นต่อต้าน ต่อให้ตายก็ยังดีกว่าให้พวกมันทำเจ้า ข้าไม่อยากตาย ข้าอยากมีชีวิตอยู่ หลินซุนเอ๋ออย่าต่อต้านพวกเราเลย หลังจากที่ข้าได้สาวงามเช่นเจ้าแล้ว ข้าจะไว้ปรานีไว้ชีวิตเจ้า